มึงรู้เลยนะ อ่ะวันนี้มึงสาธยายได้เต็มที่เลยว่าให้มึงพูด
สวัสดีครับ วันนี้เรามางาน Moon Eye
มองกล้องสิมองกล้อง
มีประกวดมอไซค์มีรถยนต์ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูรถยนต์ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะมอไซค์ก่อนดี
อันนี้คือมึงจะตัดแล้วเข้าไปดูเลยใช่ไหมครับนี่คือเป็นสไตล์ของเต้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้เต้พาไปชมรถยนต์เลยเพราะเต้ค่อนข้างจะถนัดเรื่องรถยนต์ที่สุดนะครับคันไหนที่คิดว่าหวือหวาก็ลุยเลยนะครับ
นี่ดีกว่าสามจอแคฟแมน
ไหนอะ
แบรนด์ไทยนี่แบรนด์ไทย
อะไรคือแบรนด์ไทยฮะ
เขาทำพวก part คาร์บอนเบาะดังอยู่อเมริกานะ
อือฮึ อันนี้คือชอบอันนี้คือของดีไหมฮะของไทยใช่ไหม
ใช่รถซิ่ง ใช่ของไทยของไทย
เพื่อนกำลังทำงานอยู่นะครับ ที่เขา
สวัสดีครับ กำลังเขียนพินสติท
เดี๋ยวเอิร์ธจะเริ่มพินตรงนี้ครับจนมันจะลามไปทั่วคันเลย เดี๋ยวเราจะตั้ง timelapse ไว้ เอิร์ธสู้ๆนะ
ตัวนั้นไม่เขียนที่อะไรเลยหัวโล้นอ่ะ
อ่ะแล้วไอ้หัวโล้นไปไหนอ่ะ
เดินเล่นอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้เราก็เขาให้มาพินใช่ไหม
ใช่ลูกคนในงาน
โอเค นี่นะครับ มาก็ยังได้งานด้วยนะครับ อ้าวสร้างงานสร้างอาชีพครับเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันเจอกัน ไปไหนอ่ะ
นี่ไงดูคาเมโล
นี่เพิ่งเล่น Need for Speed Unbound มาเลยนะ
เครื่องซิ่งทั้งตัวคันนี้
อะยังไงบ้างเอาเล่าให้คนดูฟังหน่อย
คันนี้ไงของซิ่งอยู่คอยฮาวเทค
นี่เมกังแต่กูไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยเกี่ยวกับเครื่อง
อันนี้นี่อาปาเช่ น่าจะของพี่มาริโอ
หล่อคันนี้นะ
ใช่
รอสิ
ที่พี่แป๊ะทำไงถุงลมด้วยเป็นไงหล่อกองกองเลย
อืม รถมึงมีไหมเฮ้ยรถมึงทำอะไรอยู่นะ
รถทำ body อยู่ตอนนี้
ตั้งแต่มหาลัยมึงแค่ขี่รอบอะคันนี้กูอยากรู้
สองสามรอบ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ทำมั่วซั่วไปหมด
มันคือมันคือเครื่องอะไรนะ
บี เอ็มซี อันนั้นเป็นรถซิ่งเก้าสิบมันไม่ได้เป็นรถพวกนี้ไง
อ่ะฮะ
ไม่เหมือนกัน
เข้าใจอ้าวสวัสดีครับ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  นี่ก็บางมีนะครับเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนเป็นเฟซกันมาสิบกว่าปีมากเลยนะผมชอบเขาเล่นสเก็ตมากครับ อีเมอร์แบบ feel แบบตอนนั้นใช่ไหมเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันในงานกดถ่ายก่อนสวัสดีครับ เออกูชอบเขาแต่งตัวแต่ก่อนแบบว่าเขาจะเล่นสเก็ตแล้วก็คือแต่งตัวแบบว่า
สไตล์อเมริกาเหรอ
feel สเก็ตแบบ เฮ้ยอีเมอร์เด็กอีเมอร์อะ feel นั้นอะเท่ๆอะ
นี่นี่นี่ไฮไลท์ไฮไลท์
อือฮึ
ไฮไลท์ตั้งแต่งาน Hot Rod
ยังไงอะ
มันเป็นฟอร์ด
ที่กูไม่รู้เรื่องเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์
ฟอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่
กูไม่มีความรู้เลยนะกูไม่สามารถรู้อะไรได้เลยในนี้เรามองตรงนี้เป็นฟอร์ดในเครื่อง วี วี เลยครับผม
อันนี้มันเป็น วี แปด อยู่แล้วมันเป็น Hemi แต่ไม่รู้ว่ามันเป็น Big Block หรือ Small Block
มาคนไหนอะ
มาคุยกับคนสร้างรถดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นโปรเจกต์ของทาง Mooneyes อะครับ
ครับพี่
เขาให้ประกอบขึ้นมาเพื่อที่จะร่วมงาน Bangkok Hot Rod ที่ผ่านมา ใช้เวลาพอสมควรประมาณ สอง เดือน สาม เดือน
ครับ
พวก body อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นพี่เสือจัดการมาให้กับพี่ท็อปอะครับ ผมก็มีหน้าที่ทำพวกเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ setting ให้เครื่องให้ขับได้อะไรอย่างงี้ครับ
เครื่องนี้เป็น
เป็นเชฟครับ small block เป็นเครื่อง ห้าพันเจ็ดร้อยแต่ก็
และ Big Block กับ Small Block ต่างกันไงพี่
ซีซีมันจะเยอะกว่าครับ
แต่คือรูปทรงรูปทรงข้างนอกเหมือนกัน
พวกนั้นจะเป็นใช่ ใช่ แต่ว่าความจุกระบอกสูบอะไรมันก็จะใหญ่กว่าอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง small block ของพวกเชฟ
ไฮไลท์นี่คือ
บิ๊กมันจะดูใหญ่กว่า
หม้อน้ำข้างหน้าหรือถังน้ำมันนะพี่
อันนี้ก็เป็นถังของมูลแต่ว่าเป็นถัง โอ จี
ครับพี่
ถังปีเก่าอะไรเงี้ย
ที่พี่มาร์คจะเอาให้โชว์ไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ข้างล่างก็มันเก่าแล้วมันผุอ่ะ ก็เชื่อมอุดรูเป็นสิบรู
อืม ครับ
ไฟท้ายดิ
<laughs> ใช่ พวกนี้เขาก็มันจะเป็น detail แบบพวกไอ้โป๊ะไฟของเรือเดินสมุทรอะไรเงี้ยที่เขาเอามาทำเพราะว่ามันเป็น pattern ของรถ
ครับผม อืม
hot rod อยู่แล้ว
ครับ small block เครื่องกี่ซีซีนะพี่
ห้าพันเจ็ดครับ
ถ้า big อะ
ไอ้เหี้ย big block
พี่
big block ก็มีตั้งแต่หกพันกว่าเจ็ดพันกว่า แล้วแต่ว่ามันจะเป็นบล็อกไหนอะไรเงี้ย
ครับ กำลังแบบว่ายุคนั้นน่าจะผ่านน้ำมันกันสนุกมากเลย
ใช่ อันนี้ก็กิน
กิโลลิตรนะพี่ สตาร์ทที่กี่ลิตร
น่าจะสามสี่โลลิตร
สามสี่โลลิตรนะพี่
ใช่ไอ้นี่มันเป็นคาบูคู่เป็นสองลูกด้วยจริงๆ
ครับ
คือพวกนี้มันลูกเดียวก็พอแล้ว
ครับ
แต่ character รถมันมันโชว์อ่ะ
เป็นรถซิ่ง
มันโชว์แบบว่า มันไม่มีอะไรปิด
ครับ
ไม่มีพวกฝากระโปรงไม่มีอะไรก็เลยต้องการให้แบบมันเป็นคอเป็นอะไรสำหรับพวกรถ hot rod
เหยียบหน้าหงายเลยนะอย่างเงี้ย
โอ้ยอันตรายครับ
ครับ
รถมัน body กับช่วงล่างแม่งเบาจัดเลย ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นมันเป็นผาลิ
ล้อเดฟใช่ไหม
มันมันเบาครับ แล้วยิ่งเวลาขับอ่ะ
อ๋อครับ
ยิ่งเบาเลยพอแบบความเร็วห้าหกสิบหน้าแม่งร่อนพวงมาลัยมันก็เล็กๆอ่ะ มันก็อันตราย ใช่ พวกนี้ก็จะเป็นของ
ชอบฝาหม้อน้ำมากเลยครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบ เป็นของพวกฟอร์ดที่ทำสำหรับเป็น
เอา
custom อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่ได้ต่อเลยว่ะ
สวัสดีครับ มาต่อเลยต่อเลย อันนี้ครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปไหน
ครับครับครับ
ประธานงานของเราครับ
จะได้
ครับผมครับ พูดถึงไงฮะ
ยินดีด้วยนะครับพูดถึงงานหน่อยครับพี่
พูดถึงงานเลยพี่อันนี้ก็มาเป็นไงบ้างวันนี้
ปีนี้ก็เราได้ทดลองอีกอะไรอีกอย่างหนึ่งบางๆ
ครับผม
ว่าไหนลองซิเอารถเข้ามาประกวดกัน แล้วไม่เก็บตังค์ก่อน ผลท้ายก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ โล่ง <laughs> เนี่ยผมก็แบบอยากลองไงจริงๆไม่อยากจะแบบว่าเก็บตังค์ก่อนเลยนะคือแบบเราอยากแค่จะล็อกพื้นที่ไว้ให้มันสวยงามก็ทุกคนมาวันนี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับไม่เหมือนกับวันเกิดผมอะ
ครับ ครับพี่
อารมณ์เหมือนวันเกิดผมแต่ผมอะผมคือผมต้องบอกว่า ผมก็คือแฟนมูล ผมไม่ใช่เจ้าของมูล
ครับ
แต่ผมแค่แบบว่าเป็นตัวแทนแล้วผมอยากคืนให้กับทุกคน ใช่เหมือนกับว่าได้มาเจอกัน meeting กัน
ครับ
เอารถมาโชว์กันให้ เหมือนเดิมครับจุดประสงค์ผมคือต้องการให้ต่างชาติเห็นว่าเฮ้ยบ้านเราก็มี culture ดีๆแบบนี้เหมือนกัน ครับผมไม่ต้องยืนแสดงว่าเต็ม
ครับไม่เป็นไรพี่ เต็มอยู่ตอนนี้เต็มอยู่
ฝากถึงประธานซอยโลกีครับยังไม่โผล่เลยครับ
เออ
ตั้งแต่ประธานออกไปอ่ะซอยแม่งก็เงียบแม่งก็เหมือนซอยร้างอ่ะ
เขาให้
เพราะฉะนั้นอ่ะปิดเลยไหม
เฮ้ยยังไม่ปิดยังยังไม่ถึงตอนนั้น
แล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่ได้นะ
เขามีรักษาการอยู่ครับแต่รักษาการยังไม่มาเลยครับ
ยังมีรักษาการ กะเลกะลาดผมบอกเลยแม่งทั้งทีม
ทำงานทำงานเยอะ
หัวหายตัวเตอไปหมดเละเทะเลิกต้องเลิกให้แม่งเลิกไปเลย
นัดอย่างดีตอนแรกนัดอย่างดีนะฮะ
เออ
โอเคครับขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่ลูกนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาร์ค
ครับสวัสดีครับ
ก็ขี้เกียจแล้วมึงเมาแล้วเดี๋ยวไปดูรถคันนี้คันอื่นมันก็ดูกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ดูคันนี้บ้างก็ได้นะครับ
คันนี้เห็นว่าเพิ่งเสร็จ
ใช่
พี่เบนซ์สวัสดีครับ
พี่เบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์คัน K Model หน่อยครับ
อ๋อได้ได้ได้
มาเรามาดูคัน
โห
K Model กันชอบมาก
ตอนตอนนั้นที่เจอยังไม่ได้เก็บงานเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ยังยังยังแห้งๆอยู่
อันนี้ทำที่ไหนครับ
ทำเจเจเดสโมเวิร์ก เจเป็นคนแบบรีวิวให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เหล็กเดิมใช่ไหมพี่แล้วก็เคาะขึ้นมาอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ฮะก็ตัด ไลท์ทองเหลืองเติมอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเก็บก็ใช้ของแท้เดิมเนี่ยแหละเออก็บูรณะ
ครับ เพราะว่าเคยเคยคุยกับพี่เบนตอนนั้นพี่เบนแบบพี่เหล็กแบบเหล็กสมัยก่อนแบบไม่รู้ว่ามันเหมือนอยากได้ก็คือของเดิมมันใช่ไหม
ใช่มันก็เหมือนแบบเนื้อเหล็กสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันนะแต่ไม่รู้อะไรดีกว่าแหละแต่เราก็เออ
อ่าสมัยก่อนใช่ ใช่ใช่แต่เราอยากได้อันเดิมใช่ที่เคยคุยกันนั้น
ใช่ใช่ใช่ประมาณ <laughs> เออ
ก็สวยมากนะครับ หาดูยากอันนี้คือ
ขอบคุณครับ
ใช่
เนียนมาก
ขอบคุณมากเลย
กิฟเลย
ใช่
เห็นตั้งแต่โพสต์แบบครั้งแรกแบบโอ้โห
<laughs>
นึกว่ารถแบบ ออกมาจาก
ตอนนั้น ตอนนั้นก็มาเล่าอืม
โชว์รูม
นี่แหละก็เพิ่งทำสีใหม่เพิ่งเสร็จ
สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหมพี่ตอนนั้นสีเหลืองใช่ไหมครับหรือสีอะไรเอาสีดำ
ตอนนั้นสีดำตอนนั้นสีดำ
ก็ฝากด้วยครับ
เอ้พี่บอยนะครับ
พี่เบนซ์เอพี่บอยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
รถเยอะมากคนนี้
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไว้มีอีกหลายคันให้ดูครับ
หมา
โดน
ถ้าวันนี้หมาแม่งสับศอกนั่นคือไม่ได้หลอกด้วยด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจ
โดนเอาไปแดกเบียร์ ไอตากล้องนะฮะ ไอลูเหม็น
แต่วันนี้หมาแม่งมีดนตรีมหาปลัยมหาใจจงรักหมาตัวนี้แบบฉับไว ไปทำมาสัมความสามารถอาจจะไปเก็บกีวีเก็บแอปเปิลจะถ่าย
ก็เดี๋ยวเราปิดเลยดีกว่านะบรรยากาศก็น่าจะถ่ายไว้เยอะพอสมควรแล้ว
ใช่
รูปว่าอยู่กับมอเตอร์ไซค์ตอแหลไอ้เหนือ
รถมอไซค์ก็ เดี๋ยวไปดู insert ดีกว่าค่อนข้างเดี๋ยว
นั่นคือจิกเกดี้ของผมครับอ่ะถัดมา WheelSpin
พูดบ่อยๆแล้วเขาก็เหมือนจะซ้ำไป
เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อ
คนนี้
เบื่อเบื่อ
เป็นถัดมา WheelSpin คนนี้เป็นคนที่ อยู่ในช่วงเวลาสำคัญทุกช่วงเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยาสีฟันผมเชอริส WheelSpin ทรงเสน่ห์เขาช่วยผมทุกอย่าง แล้วก็วันนี้ขอเสียงปรบมือให้น้องรักเชี่ยวผมด้วยครับ ทุกช่วงเวลานะ
ก็เดี๋ยว
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยาสีฟันผมเชอริส
เราไปดูไอ้ลูเหม็นแข่งกินเบียร์นะครับว่าจะได้ที่เท่าไหร่
WheelSpin ทรงเสน่ห์เขาช่วยผมทุกอย่าง
อันนี้เป็น จากเวสเปนนะครับ
แล้วก็วันนี้ขอเสียงปรบมือให้น้องรักเชี่ยวผมด้วยครับ
ส่งเข้าประกวด นี
นี่ไง่มั่วด้วยมั่ว
เป็นไงเป็นไง
ผมรู้จักพี่วันนี้อาจจะไม่ใช่วันแรก
ด้วย อยู่ดีไปมั่วอ่ะมั่วอยู่บนเวทีอ่ะ
พี่อะไรครับหกเจ็ดแปดคน
ไอ้ลูเหม็นมึงต้องชนะนะไอ้เหี้ย
ท่านประธานกำลังจะมาดื่มเพื่อเฉลิมฉลองสำหรับคู่บ่าวสาวที่แต่งงานในค่ำคืนนี้ขอเชิญท่านประธานยก
แต่ผมว่าคิดได้แล้ววะ มันไม่แดกเบียร์เว้ย ผมว่ามันแพ้แน่นอนเพราะมันแดกเหล้า
ยกกระป๋องด้วย ก่อนที่ท่านประธานจะยกกระป๋องท่านประธานจะบอกว่าก่อนจะมีก่อนจะชัยโยมีลีโอหรือยัง
ฮะ ไอ้เหี้ยเด็กเพิ่งหัดแดก
ถ้าพร้อมแล้ว Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble. Three, two, one, let's go.
ดูดิเหี้ยแม่งเพิ่งจะแดกอ่ะคนอื่นคนอื่นเขาแดกไปแล้วมันเพิ่งจะกระดกอ่ะ
โอ้โห โอ้โห คุณเย็บกับพี่น้องไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว โอ้โห พี่น้องแดกกระป๋อง โอ้โห โอ้โหดูพี่น้อง โอ้โห ดู หมดยังครับ โอ้โห ที่สองน้องที่สองครับ
มันเพิ่งหมดกระป๋องแรกอ่ะคนอื่นเขาไปหมดแล้ว
โอเคครับแจกให้หน่อยครับ ขอเชิญพี่หน่องเป็นคนมอบให้กับพี่หนึ่งเอชเอสบอดี้ครับ
ลงมาเถอะไอ้เหี้ย